ไปยังไม่กลับมาผมบอกแค่เนี้ย3 วันเนี้ย1โชคลาภครับ ยังไม่มีนะโชคลาภคุณอ่ะมันเหมือนเงินคุณหมุนไม่มีโชคไม่มีลาภเข้ามา บอยการเงินครับการเงินหาได้อยู่นะคุณบอยนะจุ๋มขอถามเรื่องเนื้อคู่ค่ะไพ่บอกเนื้อคู่คนจะเป็นคนที่เดินทางเป็นพวกต่างด้าว นะยังกำลังมาครับแต่ว่าคนนี้เป็นคนเจ้าชู้นะถ้าคุณมีนะแต่ผมไม่ได้ดูเรื่องเนื้อคู่แต่ผมบอกว่าคุณจะเจอคนเจ้าชู้เข้ามาคนที่มีเมียแล้วจะมาเก็บคุณไว้เป็นบ้านที่สองผมบอกครับผมกล้าพูดเพราะอะไรมันเป็นรถม้าศึก มันเป็นรถม้าศึกมันเป็นคนผู้ชายเจ้าชู้ผมบอกแค่นี้นะคุณจุ๋มนะแบ่งของขวัญให้ผมมั่งก็ได้ผมบอกเลยไพ่เป็นคนเจ้าชู้ นะพัดการงานค่ะการงานคุณเป็นคนอดทนทำงานเก่งน่องโชคลาภครับโชคลาภค่ะ ไพ่9 เหรียญครับมีโชคมีลาภอยู่ครับนะนุก มีอะไรเมื่อวาน ไป บนให้ ชื่อกัดกลับมาได้ไหมครับไอ้เรื่องบนนี่